โอ้โห เกินไป โบว์ เมลดา แซ่บแต่เช้าทำแตกแตนทั้งไอจี กลับมาเป็นสาวอีกครั้ง แถมเนื้อหอมสุดๆไปเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกหน้าหวานสาวโบว์ เมลดา ที่ตอนนี้ปังเป็นพลุแตก ความสามารถเข้าตาผู้ใหญ่จนทำให้มีงานไม่หยุดแถมข่าวเมาส์ซุบซิบว่า มีหนุ่มๆมาขายขนมจีบกันลือกันให้แซ่ดล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวโบได้โผล่เช็คอินที่พัทยา พร้อมเสิร์ฟความแซ่บกับเช้าวันเสาร์แบบนี้ ด้วยภาพเล่นน้ำชิวๆพร้อมแคปชั่นทักทายแฟนๆว่า Morning Miss แม้จะไม่ใช่ชุดบิกินี่เหมือนคนอื่น แต่ลุคนี้ก็ดูโตเป็นสาว แถมแซ่บจนละสายตาไม่ได้เลยล่ะค่ะ
ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ .com